กราบสวัสดีทุกคนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมี <coughs> ก็ในวันนี้นะครับ เราจะทำการมารีวิวกัน ซึ่งของที่ผมจะมารีวิวนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับ อันนี้เขาเอาไปรีวิวแล้วล่ะ แต่ว่าผมเอามารีวิวใหม่นะครับ ผมเป็นคนที่ทานเผ็ดได้นะครับ นี่คือมาม่า หรือ มาม่าผัดนั่นเองครับผม แต่ว่ามันการเป็นแบบ มันเป็นแบบไอ้นั่นนะครับ <coughs> แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นการประมาณสัก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องไปตอบแชทแฟนแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ ผมก็ไม่ได้อัดไว้นะครับ คืออัดไว้แหละ แต่มันหลุดนะครับ ตรงนี้นะครับคือมาม่าที่ผมจะกินเกาะกินทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกความรู้สึก เขาบอกว่า มันเผ็ดมากๆนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันยังไม่แบบไม่เผ็ดพอครับ คือผมเป็นคนที่กินเผ็ด อ่ะ อันนี้ผมยอมรับว่าผมกินเผ็ดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คืออันที่จะกินทีหลังนะครับ ส่วนนี่นะครับ ก็คือผมจะลองรีวิวก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ว่าผมไม่ได้เปิดหน้านะครับ พูดใหม่ พูดแล้วพูดอีกนะครับ โอเค ผมฉีกก่อน โอเค ผมฉีกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ มาดูนะครับว่า นี่คือเผ็ด2แบบนะ คือ ถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามานะครับ ก็คงจะดีนะครับ ก็จะเป็น ไม่ใช่วัสดุ กันเสียนะครับ แสดงว่ามันสามารถเสียได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วก็คนบริโภคก่อน ดูบนบรรจุนะครับ ตอนนี้มีปริมาณทั้งหมดประมาณ น้ำหนัก ที่ อยู่ 8 กรัมครับผม แล้วก็ข้างหลังจะเป็น ซอสพริก แต่ว่าผมคิดว่ายังไม่เป็นแบบซอสพริกเท่าไหร่ อันนี้คือซอสมะเขือเทศนะครับ มาจากเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นครับ พูดผิดขออภัยครับ ผมจะลองกินกัน เพื่อการเสียเวลาผมเอาซอสไปเข้าไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะเอารสเผ็ดเข้าไปผสมตามนะครับ โอเคนะครับ ผมจะทำการนะครับ ใส่เข้าไป Oh my god Oh my god ทุกคน ดูจากตรงนี้ผมคิดว่ามันก็น่ากินแล้วทุกคน ก็ไม่อยากจะบอกว่ามันน่ากินมากๆอะครับ โอเค คือผมทำคลิปหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคลิปตลก คลิปฮาๆ หรือว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่ ผมคิดได้คิดตอนนี้ก็คือการคลิปรีวิวก่อน เผื่อมีสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับ ส่วนรสชาติของซอสนะครับ ก็ พอใช้ได้ โอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกูด้วยนะครับ กดตรงไหนวะเนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้หรอก ตอนนี้ขอ แกะก่อน แกะยากมากครับผม ผมต้องได้ ใช้ฟัน ในการทำนะครับผม ตอนเนี้ย ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีครับ เป็นคลิปรีวิวไหม เดี๋ยวนะ มันต้องมีอุปกรณ์งัดเนี่ยขนาดมันเป็น ของกระหลอกของกระจอกนะเนี่ย ผมต้องเอาของมางัดทุกคนคิดดู มีดหายนะครับ ก็คงต้อง พึ่งตัวเองนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็มีหลายๆอย่างครับ แต่ก็มีไม่ค่อยครบนะครับ ไม่เป็นไร ผมจะ พยายาม ครับ กลิ่นฉุนของพริกนี่มาแรงมากครับ โอเค ผมจะลองชิมเป็นคนแรกเลยนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าซอสกับ มะเขือเทศไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ แต่ว่า ความเผ็ดของพริกก็น่าจะ มีแน่ๆ ความเผ็ดของพริกเนี่ยมีแน่ๆนอน เพราะว่าผมเปิดครั้งแรกผมได้กลิ่นเนี่ยโอ้โห ฉุนมาเลย นะครับ ผมจะทำการเปิดแล้วนะครับ โอเค มันยังได้อยู่ทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมใส่ไปหมด2อันแล้วนะ เนี่ยคือ2อันแล้วนะครับผม ถ้ามีสปอนเซอร์ก็ดีนะครับ ผมจะได้ทำคลิปได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีโทรศัพท์ใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้โห ไส้เยิ้ม ดูดิทุกคน ไส้เยิ้มทุกคน พริกมันมีรสชาติดีครับ แล้วก็ดีนะ ดี ดีเลย ผมชอบเผ็ดๆ โอเค นี่จะเป็นการกินคลิป SMR ครั้งแรก ดู โอเคนะ กินเผ็ดได้นะ ผมไม่ได้โม้นะ โอเค เนื้อมันแบบ รสชาติมันเหมือนกับหมูหยองอะแต่ มันดีอยู่หมูหยองก็คือ ไส้มันดีมาก ไส้มันดีมากจริง อร่อยอะอร่อยอร่อย งั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ รีวิวของกินในเซเว่น หรือว่าถ้ามีสปอนเซอร์อยู่ที่นี่ก็ ดีเหมือนกันนะครับ นั่นเป็น อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวขออ่านก่อนมันเป็น หมูอะไรอ่ะ หมูย่างซอส spicy ครับโอ้โห spicy แล้วเนี่ย จิ๊บจิ๊บอะครับมากินต่อ เต็มปากเลย นี่คือซอสแล้วเหรอครับ ไม่ค่อยเผ็ดนะครับ ดูครับอันนี้นะ อันนี้จะเป็นช็อตเด็ดและช็อตสำคัญมาก ก่อนอื่นดูพื้นที่ก่อน ถ้าพื้นที่มันเต็ม ก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะพยายามตัดนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตตัดกินไว้ก่อน คือตัดคลิปแล้วก็ไปสู่อันเนี้ย กัน โอเค อร่อย โอเค เดี๋ยวมันจะอันต่อไปนะครับผม โอเคครับ อันต่อไปนะครับจะเป็น เดี๋ยวเรื่องรสชาติหรือ มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกที อร่อย บอกเลยว่าอันนี้อร่อยมาก คือรสชาติผมจะบอกแค่ว่ามันเนื้อมันอร่อยแล้วก็ดีมาก ดีที่ตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย ดีมาก เนี่ยตรง เนื้อเนี่ยมันเนี่ย มันดีมาก อร่อย โอเค ไปเจอกับอันต่อไปเลยครับผม โอเคครับ ก็ ผมก็ทำการล้างบอลนะ แต่ว่าผมเอาอันเดิม มานะครับ เราจะเอามาใส่กัน โอเค ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือจานที่ผมเอามาใส่นะทุกคน ตอนนี้10 นาทีแล้วนะครับ ที่ทุกคนเห็นแบบว่ามันเร็วเกินไปนี่เพราะว่า ผมตัดได้แค่นี้จริงๆนะครับ มันก็ เดี๋ยวจะทำให้มัน12 นาทีแล้วกัน ตอนแรกผมสัญญากับแฟนว่าประมาณสัก10 นาที แต่ว่าตอนนี้มันก็น่าจะเลยแล้วล่ะ โอเคครับ สิ่งที่เราจะใช้ต่อไปก็คือไอ้นี่นะครับ แต่ก่อนจะใช้เราใช้ไอ้นี่ดีกว่าครับ ไอ้นิ่มๆๆเนี่ย เขาบอกว่ามันเผ็ดนักเผ็ดหนานะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูว่ามันเผ็ดหรือไม่เผ็ด คือเอาจริงๆนะมาม่าเกาหลีเนี่ย สำหรับผมแล้ว ไม่ค่อยจะเผ็ดเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเผ็ดเลย จริงๆ นี่พูดจริงนะว่ามันไม่ค่อยเผ็ด แล้วผมก็แกะยากๆด้วยเนี่ย ไอ้เหี้ย โอเคนะครับ ขออนุญาตแกะก่อนแป๊บนึง ได้ไหมเนี่ย ถ้า นี่อยากสนับสนุนเราก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ตอนนี้ผมรีวิวของให้แล้วนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่มันประสบปัญหาครับผมก็คือการตัดมันนี่แหละ คือมันไม่มีอุปกรณ์ให้ผมตัดมัน นั่นลงอันเดิมผมก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ผมนี่สักชักจะปวดหัวนะทุกคน ฮ่า ทำไมรู้สึกสิ้นหวังอย่างนี้วะเนี่ย ผมกลัวว่ามันหกใส่ผมอ่ะดิ ผมกลัวว่ามันหกใส่ผมมากเลยนะครับทุกคน โอเคขออนุญาตเอาไปใส่ก่อน โอเคเอาละ ไม่ใช่เลือดนะครับ มันคือซอสนะผม ไม่มีรสชาติทุกคน ซอสมันไม่มีรสชาตินะครับ แต่มันเหมือนกับมีความเย็นเข้าผสมนะครับ ตอนนี้บิดเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้นะครับผมจะมาเริ่มการคนกันก่อนที่จะเริ่มการคนเนี่ยอยากจะบอกว่า อย่าลืมสปอนเซอร์นะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่อยากให้มีสปอนเซอร์เข้ามานะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ ผมจะลองเอามารีวิวดูนะครับผม ลองเอามารีวิวดู แต่การกินของพวกนี้คือผมต้องลดน้ำหนักด้วยนะครับคือออกกำลังกายทุกวันนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ที่นี้นะครับลงไป ก่อนอื่นผมต้องแกะมันก่อน แต่ถ้ามือมันลื่นเกินไปก็แกะไม่สะดวกเหมือนกันนะครับ โอเคผมใส่ไปก่อนแล้วก็ใส่ที่นี่ตามหลังมาดูกันว่ามันจะเผ็ดขนาดไหน แต่ผมรู้หรอกว่าไอ้ดำๆนี่มันคืออะไรนะครับน่าจะเป็นสาหร่าย นะโอเคพร้อมคนแล้วนะครับ นี่คือการคนของผมนะ เดี๋ยวขอดูกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค กล้องยังไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับแต่ คือผมกำลังคนอยู่นะครับเนี่ยนี่คือกำลังคนอยู่ ผมเอาน้ำหมดออกหมดออกจริงๆนะเนี่ย แล้วก็ รอบตัวผมไม่มีน้ำนะ ส่วนไอ้นั่นมันคือคาราบาวครับที่ผมกินไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ จ่ายเลยนะทุกคนแต่ ผมกำลังหางานอยู่นะครับ มีสปอนเซอร์เข้าก็ดีนะครับ ก็มีผมมีทั้งเลขบัญชีและ wallet นะครับสามารถโอนได้ทุกที่ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่ามันจะเริ่มแดงๆแล้วนะ เริ่มแรงๆเริ่ม แบบแดงๆขึ้นแล้วเดี๋ยวผมคนแบบนอกจอก่อน ตอนนี้ครับกำลังคนอยู่นะครับ คือเส้นมันเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่า กลัวว่ามันจะแบบตัดมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม รีบคนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะไม่เสียเดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับ โอเคครับ เฮ้ยพอมันผสมเข้ากันเนี่ย รสชาติซอสมันจะต่างกันกับไอ้นั่น โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มกินกันเลยนะครับ โอเคเริ่มจากคำแบบ ไม่ค่อยใหญ่ก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่แบบไอ้นั่นนะครับ อือหือ อือหือ โอเค ความเผ็ดมันใช้ได้ แต่ แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ก็มันเผ็ดไม่ถึง100อ่ะครับทุกคน คือมันเผ็ดไม่ถึง100ทุกคน ใครที่แบบว่ากินมาม่าเผ็ดแล้วมันเผ็ดนะตอนนี้ผมบอกว่าไม่จริง คือคนที่กินเผ็ดได้อ่ะ คือคนที่กินเผ็ดได้ เขาจะกิน ตอนนี้ลิ้นพันแล้วนะ แต่ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ยืนยันว่าไม่เผ็ด กินได้ โอเค มันกิน โอเคครับ เรามากินกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมันเสียเวลา เพราะว่าคลิปเดี๋ยวมันจะ ยืดยาวจนถึง30 20ก็พอละ อืม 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 อ๋ออ๋อ ผมจะลองกินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผม ถ้าเกิดว่าผมบอกว่าเผ็ดก็คือเผ็ดนะครับ แต่ถ้าผมบอกว่าไม่เผ็ดก็คือไม่เผ็ดนะครับ คือผมอยากให้มันตั้งลงมากเลย ผมจะได้ตั้งข้างหน้า ใครบอกว่ามันเผ็ด คิดสมัยนะ มันเผ็ด มันไม่เผ็ดเลย ไปกินได้ ใส่มา2ตัวผมก็ยังกินได้อะ ผมพูดเลย รู้จากปากผมเลยว่าไม่เผ็ด โอเค โอเคนะครับ ผมจะทำการกินต่อ ดูมุมกล้องก่อนนะครับ ตอนนี้มุมกล้อง รู้สึกว่ามุมกล้องจะไม่โอเคกับผมนะครับ นี่ผมจะกินได้หมดเลยนะ กินได้หมดในคำเดียว เพราะว่าคลิปมันจะนาน โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ ถึงอีกนะครับ อีก10ไลค์นะครับ ผมจะมากิน แบบนี้ให้ดูอีก รวมถึง Ghost Pepper ยังกินได้เอาละบอกเลยว่ากินได้ โอเค คลิปนี้นะครับ จะบอกว่า อร่อย แล้วก็ ฝากถึงพี่ KRK ด้วยนะครับ นี่คือการท้านะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง ผมขอท้า พี่ KRK กิน มาม่าเกาหลี ผมกินเท่าไหร่วะ คูณเท่าไหร่วะ ผมกินเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะคูณ1ผมท้าให้พี่กิน2มันกิน2กิน3ไม่ได้ พี่เก่งนะ เพราะว่าพี่บอกผมเองนะว่าพี่อ่ะ กินเผ็ดได้ แล้วพี่ก็ท้าพี่เว็บคุงแล้วก็ต่างๆนะมา กิน อันนี้ผมท้าพี่บ้าง ก็แบบว่า easy อะครับ ดูหมดนะ โอเค แล้วคนข้างหลังผมก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะนี่ไม่มีนะ จัดคลิปทำคลิปอยู่คนเดียวนะครับ ฝากด้วยแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าผมต้องไปกินน้ำแล้ว นี่ผมจะไม่กินน้ำไม่ได้แต่ว่า ถ้าไม่กินก็ ไม่มีน้ำกินนะครับทุกคน ก็สำหรับนี้ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน สุดท้ายก็แพ้ลาสำหรับวันนี้ ผมในหน้ากากจอมนึงตอง คงขอตัวลาไปก่อน เกือบลืม ผมขอท้ายูทูบเบอร์ M70X นะครับผม เดี๋ยว M700X นะครับผม 800X เดี๋ยว อะไรช่องนี้น้องเขาทำเกี่ยวกับ intro ครับ เจ้าชายทมิน เรา จะได้มีชื่อ เป็นโลโก้สีแดงอะครับ ท้า ให้ลองชิมดู แล้วก็ท้าอีกคนนึง น้องจากช่อง ออมสินนะครับ พี่ท้าให้น้องกินนี้นะครับ ถ้าน้องกินไม่ได้ก็ ค่อยว่ากันนะครับพี่ เอ้ยค่อยว่ากันครับน้อง ถ้าน้องกินได้ พี่จะโอนให้ได้โฟเลต คนละ20 บาท ถ้าพี่มีนะ ก็สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้กันไว้เจอกันในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามชมแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้ ไปแล้วครับ ไม่มีเหงื่อครับ มีแต่น้ำมูก แต่ยืนยันว่า easy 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 บ๊ายบายครับ โอเค บ๊ายบายละ จัดมุ้งก็เป็นเฉยนะทุกคน นี่ไม่เป็นไรหรอก โอเค บ๊ายบาย